ไอเดียติดตั้งเหล็กดัดประตูและหน้าต่างชุดครอบในพร้อมมุ้งในตัว ตกแต่งบ้านใหม่งานเหล็กดัดต้องมาก่อนที่ช่วยปรับลุคในบ้าน และนอกบ้านให้สวยสะดุดตาดูแข็งแรงทุกองศา ดีไซน์ทันสมัยชุดเหล็กดัดพร้อมมุ้งสอดรับเข้ากันกับชุดของวงกบกระจกอลูมิเนียมประตูและหน้าต่างที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน โครงสร้างเหล็กดัดแข็งแรงทนทานด้วยเหล็กเพลาขาวที่มีคุณภาพดีกว่าเหล็กเส้นทั่วไป การผลิตทางร้านได้ใช้เครื่องมือการเชื่อมโลหะที่ได้มาตรฐานอยู่ สอง แบบคือเครื่องเชื่อมเลเซอร์ และเชื่อม ซี โอ ทู การทำสีจะผ่านกระบวนการทำสีอบแบบ powder coat สวยเรียบทนนานใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น มีระบบล็อกบานเหล็กดัดเป็นชุดกุญแจปลดล็อก master key ให้การใช้งานที่สะดวกและไม่ยุ่งยาก ป้องกันแมลงด้วยเฟรมอลูมิเนียมเสริมพิเศษที่รองรับสักหลาดกันแมลงรอบทิศทางที่เป็นแบรนด์ของทางร้าน ออกแบบติดตั้งโดยช่างมืออาชีพรับประกันผลงานหลังติดตั้ง หนึ่ง ปี สามารถดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือค้นหาด้วย Google พิมพ์คำว่าวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์